ป้าเกศจันทร์ วงศ์วาน คุณป้าจันทร์ เป็นหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจ ผลิตสบู่สมุนไพรจากธรรมชาติ ยาดมสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพร ส่วนผสม เบสสบู่ใส น้ำผึ้ง นมแพะ
ขั้นตอนแรก ตั้งเตาความร้อนไฟไม่ต้องแรงมาก ขั้นที่หนึ่ง นำเบสสบู่ใสหนึ่งกิโลกรัมใส่ภาชนะที่จะทำการละลาย ขั้นที่สอง เติมนมผสมน้ำผึ้งลงไปหรือหากต้องการสบู่สูตรอื่น ก็เติมถ่านมะขาม ฟักข้าว น้ำส้มควันไม้ ขั้นที่สาม ผสมส่วนผสมให้เข้ากันจนละลายเป็นเนื้อเดียว
ขั้นตอนที่สี่ ตักใส่เหยือกแล้วช้อนฟองออกเพื่อให้สบู่ใสและสวยงาม ขั้นตอนที่ห้า เทใส่แม่พิมพ์รูปทรงต่างๆ เพื่อเพิ่มความน่าใช้งาน
ช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของการทำสบู่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ของสบู่คือมันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แต่เริ่มต้นด้วยการแบบลดต้นทุนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เริ่มต้นทำมาตั้งแต่ปี ห้าศูนย์ แล้วก็มาพัฒนาเอง เอาสบู่อะไรก็ได้ ศึกษาเรื่อยมาไปเรียนรู้ เริ่มต้นเรียนรู้รู้ผิดรู้ถูก เพราะว่ามันเป็นแบบไม่มีสารเคมีอ่ะ คือใช้แล้วไม่อันตราย ก็ได้หลายอย่างอยู่นะ เพราะว่ามันมีถ่านก็แก้คัน ศึกษาก่อนเออมันก็ศึกษาแล้วก็ถึงจะเริ่มทำแบบห้าอย่าง มีสบู่ถ่านไม้ไผ่
ค่ะ
มะขาม แล้วก็นมแพะ แล้วก็มีฟักข้าวรังไหมเนี่ย แต่ใช้แล้วดี ไม่มีสารเคมี ไม่มีโซดาไฟ สบู่ที่ทำนี่คือป้องกันไอ้นี่ได้เลย กลิ่นตัว แล้วสบู่ถ่าน สบู่ถ่านไม้ไผ่อะ พวกพวกทำก่อสร้างจะซื้อไปทำสวนแก้คันได้ ตัวเนี้ย ใส่อันนี้นมแพะใช้แล้วหน้าขาว ว่า เรามันคล่องตัวอยู่แล้ว อุปสรรคก็คือ คนในชุมชนยังไม่เมื่อก่อนแรกๆเนาะยังไม่ได้รับไอ้สบู่ตัวนี้ คือมันไม่ใช่ท้องตลาดนะท้อนะ ผิดพลาดก็อย่าท้อ ลองผิดลองถูก เสียต้นทุนเราก็ไม่เป็นไร ถ้าแบบ ถ้าท้อแล้วเนี่ย มันจะไม่สำเร็จ เปลี่ยนแปลง ใช้วิจารณญาณเราเองนะ ก็รับสอนนะ ใครจะมาเรียนรู้ กลัวลองผิดลองถูกไม่ต้องลองผิดที่นี่มาได้เลย ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้ว
โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ